เลยจ้ะ
เอาเลยนะครับ ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมชยพล สท้อนดีนะครับก็ในฐานะโฆษกของกรรมาธิการการทหารนะครับก็วันนี้นี่อยากจะมาแถลงข่าวในหนึ่งประเด็นใหญ่ๆนะครับก็คือสืบเนื่องต่อจากก่อนหน้านี้นะครับที่ได้มีข่าวในที่ทุกท่านได้ติดตามกันอยู่นะครับที่ว่าเราได้มีการขอยอดกำลังนายพลเสร็จแล้วทางกองทัพเนี่ยได้มีการส่งเอกสารตอบกลับมาที่ทางกรรมาธิการว่ายอดนายพลนั้นเป็นเอกสารชั้นความลับที่สุดทำให้ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ ตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ทางกรรมาธิการนะครับได้เสนอวาระขึ้นมาว่าเราอยากจะทำความเข้าใจกับการจัดชั้นลำดับความลับของเอกสารภายในกองทัพเพื่อจะได้เข้าใจว่าข้อมูลตัวไหนคือข้อมูลที่กรรมาธิการสามารถเข้าถึงได้สามารถช่วยพิจารณาได้ข้อมูลไหนที่สามารถที่จะเปิดเผยและสื่อสารต่อสาธารณะได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราได้มีการอยู่ใน กรรมาธิการงบประมาณเนี่ยก็ได้มีการเห็นเอกสารลับหลายฉบับนะครับแต่ก็มีข้อมูลหลายๆอย่างภายในเอกสารลับที่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่อย่างเช่นเรื่องของเตียงฟูกเรื่องของพ่อพันธุ์ม้าอย่างเงี้ยครับที่อยู่ในเอกสารลับมากเราเลยอยากจะทำความเข้าใจกับทางกองทัพเลยได้มีการเชิญทางปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับเชิญไปทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือและก็ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับเพื่อจะเข้ามาชี้แจงวันพรุ่งนี้กับกรรมาธิการการทหารนะครับแต่ปรากฏว่าจนถึงวันนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีการตอบรับจากทางกองทัพจากหน่วยงานใดเลยว่าจะมาหรือไม่มานะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับทางกรรมาธิการการทหารก็ได้มีมติแล้วนะครับว่าอยากจะขอเชิญพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับมาช่วยกัน พิจารณามาช่วยกันรับฟังการพิจารณาจากวาระตรงนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาเจอกันที่ห้องกรรมาธิการการทหารครับวันพฤหัสที่ 27 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ บ่ายโมงครึ่ง CA 410 นะครับก็การประชุมของกรรมาธิการทหารเนี่ยเราเป็นการประชุมที่เปิดตลอดอยู่แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาร่วมกันรับฟังพร้อมกันเลยว่าตกลงแล้วเอกสารลับของ กองทัพเนี่ย แบบไหนถึงเรียกว่าลับและแบบไหนถึงเรียกว่าเปิดเผยได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดทางกองทัพเนี่ย เลือกที่จะไม่โผล่มาเลือกที่จะไม่ตอบกลับแล้วก็จะไม่ให้ความเคารพต่อกรรมาธิการในการที่จะมาชี้แจงต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็อยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันมาที่กรรมาธิการเหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะแถลงข่าวกันตรงนั้นด้วยเลยเหมือนกันกับเรื่องนี้นะครับนอกจากนี้ก็มีเรื่องที่ทางประธานกรรมาธิการนะครับท่านวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็ได้ฝากมาสื่อสารด้วยคือเรื่องของแนวทางการทำงานกรรมาธิการหลังจากนี้นะครับเราจะเดินหน้าเรื่องของประเด็นการเปลี่ยนระบบเกณฑ์ทหารเป็นระบบสมัครใจ 100% นะครับเพราะฉะนั้นคือในวันสัปดาห์ที่ 1 กับสัปดาห์ที่ 3 ของทุกเดือนเนี่ยเราจะพิจารณาของเรื่องยอดกำลังพลและก็วิธีการที่จำเป็นในการที่จะเปลี่ยนถ่ายจากการที่เราบังคับเกณฑ์ทหารตอนนี้สู่ระบบการสมัครใจ 100% นะครับ ก็เรื่องแถลงข่าวก็มีทั้งหมดเท่านี้นะครับมีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม
เรื่องเอกสารลับอะ